สวัสดีครับวันนี้แจ็คจะมาทำแกงเทโพหมูสามชั้นสูตรนี้ทำง่ายทำไวรสชาติอร่อยดูคลิปนี้จบแล้วสามารถทำตามได้เลย เริ่มทำกันได้เลยครับ ผักบุ้งที่เราใช้ในวันนี้ก็คือผักบุ้งแก้วนะครับน้ำหนักครึ่งกิโลกรัม ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่จะหั่นผักบุ้งนะครับแจ็คแนะนำให้บิดผักบุ้งก่อนบิดแบบนี้เลยครับ นี่บิดให้ตัวผักบุ้งเนี่ยแตกครับการที่เราบิดผักบุ้งให้แตกก็เพราะว่าเวลานำไปแกงเนี่ยน้ำแกงจะได้ซึมซาบเข้าไปอยู่ในตัวผักบุ้งครับทำให้รสชาติดียิ่งขึ้น แล้วก็ให้เราหั่นเป็นท่อนๆนะครับ ทีนี้ก็หั่นหมูสามชั้นครับแจ็คใช้ทั้งหมดสี่ร้อยกรัม พริกชี้ฟ้าแดงครับสองเม็ดนำมาหั่นแฉลบ ทีนี้ตั้งกระทะได้เลยครับจุดไฟใช้ไฟกลาง แจ็คจะเคี่ยวกะทิให้แตกมันก่อนนะครับใช้เป็นกะทิกล่องห้าร้อยมิลลิลิตร สะดวกดีครับกะทิกล่อง อย่างกะทิกล่องที่จะเคี่ยวอยู่ตอนนี้นะครับแจ็คใช้แทนหัวกะทิ เพราะว่าบางบ้านนะครับหากะทิสดใช้ไม่ได้ใช้กะทิกล่องแทนได้ครับ ตอนนี้กะทิแตกมันดีแล้วนะครับการที่จะเคี่ยวกะทิให้แตกมันก่อนเนี่ยจะทำให้น้ำแกงของเรามีกลิ่นหอมแล้วก็สีสวยมากๆเลยครับ น้ำแกงจะแตกมันลอยสวยเลยนะ ทีนี้ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปครับสามช้อนโต๊ะครึ่ง ผัดให้เข้ากันครับ อันนี้ลืมไม่ได้เลยครับกะปิครับ จะใส่นิดหน่อยนะประมาณหนึ่งช้อนชา ผัดให้เข้ากัน ทีนี้ก็ให้เราใส่หมูสามชั้นที่เราหั่นไว้ลงไป ผัดให้หมูสุกระดับหนึ่งเลยครับ ตอนนี้หมูเริ่มสุกขาวแล้วนะครับ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปสามช้อนโต๊ะ คนให้น้ำตาลละลายนะ คนสักเล็กน้อยเดี๋ยวเขาก็ละลายแล้วครับ ก่อนที่เราจะใส่ผักบุ้งเดี๋ยวแจ็คแนะนำก่อน ให้เราเตรียมน้ำเปล่ามาห้าร้อยมิลลิลิตรครับแล้วก็กะทิกล่องสองร้อยมิลลิลิตร ผสมรวมกันครับทำเป็นหางกะทิ เนี่ยครับง่ายๆ ทีนี้ก็ให้เราใส่ผักบุ้งที่เราหั่นไว้ลงไปครับ ใส่ลงไปเลย นี่ครับ ขั้นตอนนี้ใช้ไฟกลางนะครับผัดให้ผักบุ้งโดนความร้อนทั่วๆ ตอนนี้ผักบุ้งของเราโดนความร้อนทั่วแล้วนะครับให้เราใส่หางกะทิลงไปได้เลย กดกดผักบุ้งให้จมครับ ทีนี้ก็ปรุงรสครับ น้ำปลาสามช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียกครับสามช้อนโต๊ะ แล้วก็ คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน ตอนนี้น้ำเดือดผักบุ้งสุกนิ่มดีแล้วนะครับ ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปห้าใบ เพิ่มกลิ่นหอม พริกชี้ฟ้าครับ แล้วก็มะกรูดครับ บีบด้วยนะจะใช้สองลูก แต่ว่าลูกเล็กหน่อยมะกรูดวันนี้ เนี่ยครับ ปิดแก๊สได้เลยครับ แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน ขาดมะกรูดไม่ได้เลยนะครับแกงเทโพเนี่ย ต้องใส่มะกรูดนะ กลิ่นมะกรูดนี่คือเทโพเลย เนี่ยครับอย่างที่เห็นปิดแก๊สไปได้แป๊บเดียวน้ำแกงสีแดงสวยมากๆเลย หน้าตาน่าทานนะครับกลิ่นหอมมากๆตักไปชิมกันได้เลยครับ นี่นะ ผักบุ้งกับหมูสามชั้น อืม น่าทานจัด หอมจริง วิธีทำง่ายๆนะครับทางบ้านลองไปทำตามกันได้เลย ง่ายมาก แถมรสชาติอร่อย ชิมครับ อือหือพอดี ไม่ต้องปรุงเพิ่ม เพราะว่าแจ็คทำมาหลายรอบแล้ว <laughs> อร่อยมาก ข้าวหมดหม้อครับเมนูนี้ หืมอีกคำหนึ่ง อย่างที่บอกนะครับดูคลิปนี้จบน่าจะทำกันเป็นวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ